สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ กับคุณครูยุวลีเหล่าคำนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องคำตายค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำเป็นไปแล้ว วันนี้เรามารู้จักคำตายกันเลยนะคะ ทำไมต้องเรียนคำเป็นคำตาย สาเหตุที่เราต้องเรียนคำเป็นคำตายนั้น ก็เพื่อที่จะใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ถ้าเราเรียนเรื่องคำเป็นคำตายก็จะทำให้เราเนี่ยผันเสียงวรรณยุกต์ได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยนะคะเด็กๆเรียนรู้เรื่องคำตาย ลักษณะคำตาย หนึ่ง ผสมด้วยสระเสียงสั้น สระอะ สระอี สระอื สระอุ สระโอ สระเอะ สระแอะ สระอ สระเอ สระเอีย สระเอือ สระอัวนั่นเองค่ะ สอง มีตัวสะกดในมาตราแม่ กก กด กบ หรือจะจำง่ายๆว่ากบฏนั่นเองค่ะ ถ้าเจอกบฏเมื่อไหร่ มันคือคำตายนั่นเองค่ะ รู้จักความหมายไปแล้ว เรามารู้จักตัวอย่างคำตายกันเลยค่ะ อาบแดด อาบ คือคำในมาตราแม่กบนะคะ มีบอเป็นตัวสะกด แดด คือคำในมาตราแม่กดนะคะ มีดอเป็นตัวสะกดค่ะตัวอย่างคำตายต่อไปนะคะคำว่าพลุแตก พลุสระอุเสียงสั้น แตกมาตราแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำตายนะคะ สะอาด สะสระอะเสียงสั้น อาดมาตราแม่กดค่ะ ตัวอย่างคำตายกะทิสด กะสระอะเสียงสั้น ทิสระอิเสียงสั้น สด มาตราแม่กดค่ะ คำตายนะคะคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ กะปิ กระทะ เงาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คำตายมีตัวสะกด จะอยู่ในมาตราแม่กกกบกดหรือกบฏนั่นเองนะคะ ตัวอย่างค่ะมีคำว่าสุนัข ยีราฟ มะกรูด เป็นอย่างไรบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องคำตายไปแล้วคุณครูมีแบบทดสอบหลังเรียนมาให้เด็กๆได้ฝึกทำด้วยนะคะทำแบบทดสอบเลยจ้าเด็กๆคำชี้แจง แบบทดสอบของคุณครูนะคะจะเป็นแบบตัวเลือกค่ะมีจำนวนแบบทดสอบทั้งหมดห้าข้อคะแนนเต็มห้าคะแนนนะคะ ตอนนี้ครูให้นักเรียนเตรียมสมุดดินสอขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนเลขหนึ่งถึงเลขห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเขียนลงไปในสมุดตัวอย่างเช่นถ้าข้อที่หนึ่งนักเรียนตอบข้อกอไก่นักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะหนึ่งกอไก่นะคะจะได้รวดเร็วค่ะ ไหนใครเข้าใจบ้างแล้วคะยกมือขึ้น โอเคค่ะเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ คำในข้อใดต่อไปนี้เป็นคำตายทุกคำ กอไก่ หมางเมิน ขอไข่ เหินห่างคอควาย เมฆหมอก ได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าได้แล้วนักเรียนเขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ เฉลยเลยนะคะ ข้อที่ถูกคือข้อ ข้อ ข้อคอควายนั่นเองค่ะคำว่าเมฆกับคำว่าหมอกนะคะคือคำตายทุกคำนั่นเองค่ะเพราะสะกดด้วยคำในมาตราแม่กกนะคะ ต่อไปแบบทดสอบข้อที่สองมาดูคำถามเลยค่ะ ป้าไก่ชอบเลี้ยงหมา แมว จากประโยคข้างต้นมีคำเป็นกี่คำ กอไก่ สี่คำ ขอไข่ ห้าคำ คอควาย หกคำ ถ้าได้คำตอบแล้วนักเรียนเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆ เฉลยเลยนะคะ ข้อนี้ ข้อที่ถูกคือข้อ ข้อ ขอไข่ค่ะ มีทั้งหมดห้าคำนะคะ คำว่าป้า ไก่ ชอบ เลี้ยง หมา แมว คือคำเป็นทั้งหมดนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ แม่ พ่อ จัดเป็นคำชนิดใด กอไก่ เป็นทั้งสองชนิดคือเป็นทั้งคำเป็นและคำตาย ขอไข่เป็นคำตาย คอควายเป็นคำเป็น ถ้าได้คำตอบแล้วนักเรียนเขียนลงไปในสมุดนะคะ ครูขอเฉลยข้อนี้เลยนะคะ แม่พ่อจัดเป็นคำ เฉลยข้อที่ถูกคือ ข้อ คอควายนั่นเองค่ะ แม่เป็นคำเป็น พ่อก็เป็นคำเป็นนะคะ แม่มีสระแอ สระแอเสียงยาวนะคะ เป็นคำเป็น พ่อสระอเสียงยาวเหมือนกันค่ะ สระแอกับสระอนะคะ แม่กับพ่อจึงเป็นคำเป็นค่ะเด็กๆ แบบทดสอบข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะนักเรียน มาดูคำถามค่ะ คำที่ประสมสระอำ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา เป็นคำชนิดใด อันนี้จะมีแค่สองตัวเลือกนะคะกอไก่ คำตาย ขอไข่ คำเป็นได้คำตอบแล้ว เขียนลงไปในสมุดนะคะ เฉลยเลยนะคะ ข้อที่ถูกคือข้อ ข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ สระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน สระเอาเป็นคำ เป็นนะคะ ไหนใคร ได้คะแนนเต็มห้าบ้างคะ ยกมือขึ้นปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับใครที่ทำผิดหรือทำไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนกรอวิดีโอนะคะ กลับไปทบทวนและกลับมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันอีกครั้งนะคะ อ่าครูมีให้อีกข้อหนึ่งนะคะเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวคำพยางค์ใดจัดเป็นคำตาย เก็บ เกี่ยว คำว่าเก็บกับคำว่าเกี่ยวคำพยางค์ใดจัดเป็นคำตายได้คำตอบหรือยังคะเขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ เฉลยเลยนะคะเด็กๆ เฉลยข้อ ข้อ กอไก่ค่ะเก็บคือคำตายเพราะสะกดด้วยคำในมาตราแม่กบนั่นเองค่ะมีบอสะกดนะคะ สรุปวันนี้นะคะเราทำไปทั้งหมดห้าข้อห้าคะแนน เมื่อกี้ครูรวมไปสี่ข้อนะคะลืมไปว่ามีอีกข้อหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับใครที่เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนรวมคะแนนเลยค่ะ สำหรับใคร ที่ทำไม่ทันนะคะให้นักเรียน ดูวิดีโอ ย้อนหลังนะคะแล้วก็ฝึกทำอีกนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้และทำแบบทดสอบเรื่องคำตายไปแล้วนะคะเรามาทบทวนคำศัพท์น่ารู้บัญชีคำพื้นฐานป สี่ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะเคล็ดลับอ่านว่าเคล็ดลับ ครึกครื้นอ่านว่าครึกครื้น ขยื่นอ่านว่าขยื่น ใครคลาอ่านว่าใครคลา โจรสลัดอ่านว่าโจรสลัด การบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องคำตายค่ะลงในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องคำเป็นคำตาย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้เราก็เรียนเรื่องคำตาย ครูคิดว่านักเรียนทุกคน คงเข้าใจนะคะคำตายไม่ได้คำที่ยากเลยค่ะหลังจากที่เราเรียนจบคำเป็นคำตาย นักเรียนทุกคนคงสามารถแยกชนิดคำเป็นและคำตายได้นะคะก่อนจากกันวันนี้ครูอยากฝากให้นักเรียนทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่าลืมเว้นระยะห่าง ใส่หน้ากากอนามัย และล้างมือให้สะอาดค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูยุวลีก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ